อ่ะโบเราเหรอนี่นี่อ่ะเราต้องใช้โบเราอ่านั่นลูกโบลูกโบพี่น้อง ดิ่งโบเราทำพลือล่ะที่เมาอยู่ก็ยัง ที่ทำผิดอยู่ก็ยังต้องเอาโบเราไปก่อนโบเราต้องทุกอ่าเนี่ยเอาโบพี่น้องโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักการศาสนา อ่าไม่เอาไหนนี่แต่ไอ้ที่ไม่เอาไหนนี่แหละมันโบเรา อ่าเนี่ยโบเรา เอ๊ะเอาเอาเอาโบเราก่อนเลยนะโบเราก่อน เดินไม่ตรงนู้นอ่ะโบเราก่อน มันไม่ใช่เซยพี่น้องดินี่นะพี่ว่ามันเข้านรกดิโน ไอ้นูไม่กลัวเลยเต็มกลัวตรงดินะซากลัวจีติดในกรอบกรอบนี้เลยมันตัฟซีรกอลูฮูอาซอบอญออย่างนี้อาซอบียะญอนี่ bertolong menolong atas yang tiada sebenarnya อ่าเลขสี่ข้างหลัง คือโบนี้จะสนับสนุน บนเรื่องที่ไม่ถูกต้องพี่น้องผิดหลักการศาสนาแต่ว่านั่นแหละ dengan muafakat segala jamaahnya ให้สอดคล้องกับกลุ่มของเขากับโบของเขา ยังไม่ทราบว่าพี่น้อง อ่าลุยแล้วนะอ่ะโบเราเหรอนี่นี่อ่ะเราต้องใช้โบเราอ่านั่นลูกโบลูกโบพี่น้อง ดิ่งโบเราทำพลือล่ะที่เมาอยู่ก็ยัง ที่ทำผิดอยู่ก็ยังต้องเอาโบเราไปก่อนโบเราต้องทุกอ่าเนี่ยเอาโบพี่น้องโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามหลักการศาสนา เนี่ยเขาเรียกว่าข้านรกเนื่องจากว่าลิลอาซอบียะ <laughs> ปบมังยังมังเลยเนาะปันนี้นี่ อืม อ่านั่นแหละไม่เกี่ยวแต่ว่า พี่น้องเลยนะโบล่ะนะเอาไว้ก่อน อ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้องนะพี่ว่าข้าวนรกนี่ข้าปวดด้วยสาเหตุเอาโบพันเนี่ยเนี่ยเลี้ยงกันภาษาบ้านบ้านเราว่านั่นเนาะ เอาโบกันแล้วไม่คำนึงถึงผิดถูกตามหลักการศาสนา อ่านบีเขาบอกนั่นซิติฟาติมาลูกสาวเกพี่น้องนั่นสมมติว่าถ้าเธอหลักนั้นถ้าซิติฟาติมาหลักนบีว่าฉันตัดมือ อืม ทำไมพนันโบเรานั่นนะปล่อยไหมอะไรกับโบเราเอง แต่นี่ไม่นะพี่ว่าถ้าสมมติฟาติมาไปหลักนู่นหลักนี้เลยค่ะทุกคูดูดฮัดในการตัดมือนบีว่าแกตัด อ่าลูกเองก็ดิ อันขนาดว่าลูกเองนั่นเนาะ อ่านั่นกลุ่มที่หนึ่งพี่น้องอืม พระจากตรงนี้เหมือนอิหมัมว่านั่นแหละสะท้อนให้เห็นถึงสังคมบ้านเรา ยกตัวอย่างง่ายๆเอาเล่นกันจัดๆตรงๆพี่น้องการเลือกทำผู้นำ ระดับท้องถิ่นหรือระดับอะไรก็แล้วแต่พี่น้องในการเลือกตั้งเนี่ย ส่วนมากเราขานิยมเหมือนอิหมัมว่าโบก่อนอันนี้โบเรา มุสลิมมีสองคนยกตัวอย่าง คนนี้อยู่ในกรอบในหลักการศาสนาเลยว่าเขียนได้อ่าไอ้นี่นี่ไม่เอาไหนพูดกันตรงๆเลยนะ อ่าไม่เอาไหนนี่แต่ไอ้ที่ไม่เอาไหนนี่แหละมันโบเรา อ่าเนี่ยโบเรา เอ๊ะเอาเอาเอาโบเราก่อนเลยนะโบเราก่อน เดินไม่ตรงนู้นอ่ะโบเราก่อน ไอ้นี่แหละพิษต่อหลักการศาสนาพี่น้องเลี้ยวถ้าเข้านรกการเนียนบีว่าลิลอาซอบียะนี่เลย เนาะ อืม กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ก็อยากโค้ไปก่อนแล้วพี่น้องอ่ะนะเวลาโลกาโลกาจะชงในไหนก็นี่นะเออนะพี่น้องทางเพศนั่นแหละนะเนี่ย กำพลไปแล้วอืม ก็เราควรมาใช้หลักพิจารณาความถูกต้องคุณวุฒิวัยวุฒิจริยธรรมคุณธรรมความเหมาะสมไปตาม หลักการที่ระบุไว้ เนาะ มันไม่ใช่เซยพี่น้องดินี่นะพี่ว่ามันเข้านรกดิโน ไอ้นูไม่กลัวเลยเต็มกลัวตรงดินะซากลัวจีติดในกรอบกรอบนี้ อ่านั่นกลุ่มที่หนึ่ง